อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ ตอบคอมเมนต์นะครับ มี FC นะครับ แนะนำมานะครับ อยากให้ทำคลิปนะครับ แนะนำนะครับ พื้นที่ในภาคอีสานนะครับ ควรที่จะปลูกยางนะครับ สายพันธุ์อะไรนะครับ วันนี้ก็ จะ ตอบคอมเมนต์ให้นะครับเพราะว่า หลายวันแล้วนะครับที่ อยากให้ทำคลิปนะครับนี้ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะ ทำคลิปนะครับ ก็จะทำคลิปให้ นะครับ นี่คือพันยาง นะครับ ที่ภาคใต้เขาเรียกว่าบ้านเลียบนะครับ คือ251นะครับ ต้นมันจะขึ้นแบบ ไม่ค่อยจะตรงนะครับ มันจะขึ้นแบบโค้งๆนะครับ โค้งๆ มันจะโค้งแต่ละชั้นแต่ละชั้นมันจะมีความโค้งอยู่นะครับสำหรับยาง1251ก็เป็น251นะครับ นี่ก็251นะครับ นะครับ ผมจะ แนะนะครับให้นะครับ ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ถ้ามันเป็นพื้นที่นะครับ ราบลุ่มนะครับ ควรที่จะปลูกยางพันยางนะครับ251นะครับ แต่ว่าอย่าปลูกสลับกันนะครับ เพราะว่าการที่ เราปลูกสลับกัน ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับ แต่ว่า มันมีข้อเสียอยู่ที่ว่าน้ำยาง มันมีความเข้มข้นไม่เหมือนกันนะครับ ทางที่ดีเราปลูกนะครับปลูก ถ้าเราปลูก251นะครับ ในที่ราบลุ่ม เพราะว่ายางสายพันธุ์นี้นะครับ251นะครับ มันชอบพื้นที่ที่ มันเป็นที่ราบที่ลุ่มนะครับ มัน ยิ่งมีน้ำนะครับท่วมขังมันจะมีความคงทนกว่า 1600นะครับ 1251นะครับสำหรับภาคอีสาน ในที่ราบลุ่มนะครับผมย้ำว่าในที่ราบลุ่ม แต่ถ้าเป็นที่เหมือนกับเป็นที่ลาดชันที่สูงนะครับควรที่จะปลูก600ดีกว่านะครับ เพราะว่ายางมันเวลาฝนตกนะครับ600ใบมันจะ ในช่วงที่ฝนตกชุกชุมนะครับมันจะใบเป็นใบ โรคเชื้อรานะราแป้งแล้วก็ โรคใบร่วงนะครับส่วน251นะครับมันจะ มีความต้านทานต่อโรคนะครับต่อโรคที่เป็นเชื้อรานะครับ ได้ดีอีกพันหนึ่งนะครับแล้วก็มัน ก็ทนกับอากาศร้อนด้วยนะครับ แดด ถ้า ไม่ร้อนจริงๆนะครับมันจะ ไม่ไหม้นะครับ ใน เปลือกยางที่มันยังเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าภาคอีสานนะครับเวลาอากาศร้อนก็จะร้อนนะครับร้อนเยอะร้อนจน ร้อนเยอะจน แต่ จนเวลานอนกลางคืนต้องเอาผ้าเช็ด พื้นไม้ก่อนนะครับพื้นกระดานก่อน ถึงจะนอนได้นะครับ ก็มีเพื่อนนะครับที่อยู่อีสานนะครับภาคอีสาน บอกผมนะครับอยู่บนนะครับ ก็ แปลงนี้นะครับการดูแล ไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับ เพราะว่า ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับทางที่ดีนะครับควรที่จะ ใช้จอบนะครับ ดายหญ้า ถากหญ้ารอบๆโคนนะครับ ส่วน ตาม แถวเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับตัด หรือว่าจะในร่องยางนะครับเราจะ ไถก็ได้นะครับ แต่ทางที่ดีเราอย่าไถดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาฝนตกลงมาน้ำนะครับ มันจะ เซาะหน้าดินนะครับชะล้างหน้าดินไปหมดนะครับเนี่ย นะครับ นี่คือผลเสียนะครับในการใช้รถ ไถ ครับบางต้นนะครับมันก็จะ กัดเซาะนะครับรอบๆโคนยางของเรานะครับ นี่คือผลเสียในการใช้ เครื่องจักรนะครับ มันมีความสะดวกความสบายให้กับเราแต่ผลเสียที่เราได้รับ ดินมัน โดนหน้าดินนะครับมันโดนน้ำเซาะ น้ำชะล้างไปหมดนะครับ จะเหลือแต่ดินชั้นล่างนะครับ ปลูกยางยางก็จะไม่ค่อยโตนะครับดูนะครับ เนี่ย มันจะไม่ค่อยโต มันจะโตช้า มันไม่เหมือนกับต้นที่มี หน้ามันมีหน้าดินอยู่นะครับ ยางมันจะ สมบูรณ์นะครับ นะครับนี่ผม จะให้ดูนะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ <coughs> นี่คือต้นยางนะครับที่เขาบอกว่าเป็น600ยอดดำนะครับ อันนี้นะครับ มันไม่ใช่ยอดดำนะครับไม่ใช่600ยอดดำหรือว่า600ธรรมดา แต่เป็นพันยางที่ไม่มีคุณภาพนะครับดูลักษณะใบนะครับ ก้านนะครับก้านของมันจะดำนะครับก้านของมันจะดำนะครับ ยางสายพันธุ์นี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขา ทำมายังไงนะครับ แต่ไม่ใช่600ธรรมดา600ธรรมดานะครับกับ600ยอดดำไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ต้นข้างหน้านะครับจะเป็น600ยอดดำ ไอ้600ธรรมดานะครับ เนี่ยปลูกไปก็ ยางก็จะ ไม่ออกนะครับนี่คือยางที่ ไม่มีคุณภาพตาพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพนะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันเหมือนกับยางพาราธรรมดานะครับ แต่ผมดูแล้วมัน เหมือนกับ ยางที่ เป็นต้นตอนะครับเป็นต้นกล้า ที่เราจะติด ทำการติดตานะครับในแปลง แล้วเราก็ตัด ตาของต้นที่เราจะ ติดเนี่ยมาเสียบมาติดตานะครับ มีหลายที่นะครับที่ทำอย่างนี้เพราะว่า ตาที่เขาเอาไปติดมันไม่พอแล้วเขาก็เฉือนนะครับเพราะว่าการติดตาเขาก็จ้างติด นะครับ ไอ้คนที่ติดตาเนี่ยครับ สำคัญ ต้องมีความซื่อสัตย์ด้วย นะครับ ที่จริงแล้วภาคอีสานนะครับก็ไม่ควร ที่จะปลูกนะครับยางพาราเพราะว่า ยางจะไม่ค่อยออกอากาศมันร้อน ยางพาราส่วนมากแล้วนะครับทุกสายพันธุ์ มันต้องการความชื้นนะครับ ในเวลากรีด ในอายุที่เปิดกรีดได้นะครับ แล้วยิ่งภาค อีสานนะครับก็ใช้ ยาฆ่าหญ้าเยอะนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะนะครับ มันจึงทำให้ ยางนะครับ มันเป็นโรคเยอะ แล้วพอเปิดกรีดมายางจะไม่ค่อยออกเยอะ มันมีหลายสาเหตุนะครับ เพราะว่ายางที่ขึ้นไปภาคเหนือภาคอีสานนะครับเป็นยางที่ เป็นตาพันธุ์ที่เขาเอาไปติดตาไม่มีคุณภาพเยอะนะครับในช่วงที่ ฤดู การที่ราคายาง แพงนะครับ แต่หนทางที่เราจะแก้ไขได้นะครับ ทุกๆสายพันธุ์นะครับ ถ้ามันกรีดแล้วมันไม่ออกจริงๆนะครับก็ควรที่จะ หยุดกรีดนะครับแล้วก็พัก ใส่ปุ๋ยให้นะครับประมาณปี2ปี นะครับเราก็ไปเปิดกรีด เพื่อให้ต้นยางมันได้พักนะครับ มัน ยางถ้าเรากรีดเยอะนะครับมันไม่ออก ยางมันก็จะ โทรมนะครับพอโทรมแล้วมันก็จะ ขาดความ สมบูรณ์นะครับ นะครับตัวนี้นะครับเป็น600เนี่ยครับ600ธรรมดา เป็น ติดเชื้อราแล้วนะครับ โอกาส ตอนต้น โตนะครับ เป็นยางหน้าตายแน่นอนนะครับต้นนี้ นะครับ ที่ผมบอกได้เพราะว่าผมเคย ศึกษามานะครับตั้งแต่ปลูกยางมานะครับ จนได้กรีดผมถึงได้รู้ว่า มันเกิดขึ้นมา ถ้าต้น เหลืองๆนะครับก้านต้นเหลืองๆอย่างนี้ เป็นยางหน้าตายแน่นอนนะครับ ถึงเราจะบำรุงใส่ปุ๋ยจนมันโตนะครับดูนะครับนี่รอยการติดเชื้อรานะครับ อีกมันเกิดบางครั้งมันเกิดจากการยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับที่เราฉีดพ่นแล้วมันซึมเข้าไปนะครับ ผมว่าจะตัดให้ก็ เดี๋ยว เจ้าของมันจะว่าเอา ตอนนี้ไม่มี ใบยางที่ติดเชื้อรานะครับ นี่นะครับ การเราถ้ามันติดเชื้อรานะครับเราก็ ดูนะครับมันจะ ที่ก้านนะครับที่ก้าน เดี๋ยวผมเช็ดน้ำยางออกก่อน ที่ก้านนะครับตรงนี้นะครับ มันจะออกดำๆนะครับ เราหักดูมันจะออกดำๆที่ตรง ที่เราหัก ก้านใบออกมาเมื่อกี้ก็จะเป็นดำๆนะครับ ติดเชื้อรานะครับ ต้นนี้ติดเชื้อราแน่นอนนะครับ ถ้าตัดดูก็จะรู้นะครับว่า มันจะ ดำนะครับ เนี่ยยางถ้า มันติดเชื้อราแล้วมันจะออกเยอะนะครับ ออกเยอะแล้วมันจะเป็นโรคยางหน้าตายนะครับ นี่คือสาเหตุ หนึ่งด้วยนะครับ ก็นะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็อย่างที่ รู้นะครับอากาศมันร้อนนะครับ ที่เป็นที่นาก็ไม่ควรที่จะปลูก ยางพารานะครับเพราะว่ามันต้นมันจะไม่โต เพราะว่าดินมัน เสื่อมสภาพนะครับ มันโดนสารเคมี เยอะนะครับในการ ปลูกข้าวนะครับแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้น ในพื้นที่ที่ ไม่เคย ปลูกยางนะครับ ไม่เคยทำนานะครับจะดีกว่าหรือว่า ในที่ที่ไม่เคยปลูกมันสำปะหลัง แต่ถ้าเราจะปลูกนะครับมันก็ปลูกได้หาปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ อย่าเอาเคมีลงไปใส่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ อยาก จะให้ทำคลิป แนะนำนะครับในภาคอีสานควรปลูกยางพาราสายพันธุ์ไหนนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูให้ดีนะครับว่า ในพื้นที่ของเรานั้นเป็นยังไงนะครับเป็นที่ราบลุ่มเป็นที่ราบหรือว่าเป็นที่ สูงนะครับ ชัน ยังไงแล้วก็ดูดินด้วยนะครับ ว่ามีความสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ในการที่เราจะปลูกยางให้ได้ผล ดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ นะครับยางพัน600ธรรมดานะครับนี่มันจะ ก้านนะครับ มันจะ ไม่ค่อยดำนะครับมันจะไม่มีคราบสีดำๆติด มันไม่เหมือนกับต้นเมื่อ600เมื่อกี้นะครับ มันไม่ใช่600ธรรมดาหรือว่ายอดดำแต่มันเป็น พันยางที่ ตาพันธุ์มันไม่ได้คุณภาพ แล้วก็นำมาติดนะครับ600ของแท้มันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ00ธรรมดา ส่วน600ยอดดำมันจะใบยอดมันจะดำเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับไปเพียงเท่านี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ